โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับกระผมสุทธิพงศ์ เอส ที นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในตัวเกม Dream League Soccer อย่างเช่นเคยนะสำหรับ mod นี้ก็จะเป็นอีก mod หนึ่งที่สวยเหมือนกันนะครับผมลิงก์การดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดส่วน วิธีการดาวน์โหลดสำหรับใครที่ยังลงไฟล์อะไรต่างๆไม่เป็นก็จะอยู่ท้ายคลิปนะ นี่นะครับผม mod นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ full team นักเตะก็จะจัดมาให้แบบโหดๆเลยนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานนะสำหรับผมไม่ได้อัดคลิปนะครับผมก็สาเหตุตามที่ ผมโพสต์ไว้ในชุมชนเลยนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ จัด คิว แอนด์ เอ ฉลอง หนึ่งพัน ซับนะครับผมก็ ทุกคนรอคอมเมนต์ได้เลยนะอยากจะถามอะไรก็ รอผมตั้งโพสต์นะแล้วก็ไปคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับผม โอเคตอนนี้เรามา ดูตัวเกมกันต่อนะเริ่มจาก full team นักเตะแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมนักเตะประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีอลิสันเบเกอร์นะครับผม มาซิโล ฟานไดนะครับผมสเกลรามอสเทนอเล็กซานเดอร์อาโน ลูกาโมดริชนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโด คิริยันเอ็มบัปเป้นะครับผมแล้วก็เอ็นโกโลกองตี้ เควินเดอบรอยน์นะครับผม ลีโอเมสซี่นะแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่านักเตะที่จอ ที่ที่คนสร้าง mod เขาสร้างขึ้นมานะครับผม ก็ชื่อว่า เอ ดี ดับเบิลยู ประมาณนี้นะหนึ่งแปดศูนย์นะครับผมเป็น ชื่อช่อง YouTube ของเขานะครับผมที่เขาเป็นคนสร้าง mod ขึ้นมานะเขาก็เลย สร้างนักเตะมาชื่อนี้เลยนะครับผมก็ไปกด Subscribe กันได้นะ นี่นะครับผม ต่อไปก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับผม แล้วก็ไตเซเกนนะครับผมมัตไทเดลิกเอเลนอาซา ซาร่ากริสมันนะครับผม ชิลินี่นะครับผมมาเน่ ฟิลิเป้คูตินโญ่แกเรตเบลแล้วก็บุฟฟอนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว transfer ตรงนี้ก็จะเป็น ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เราก็สามารถซื้อได้นะครับผมเหมือนจะไม่ปลดล็อกทุกตัวนะสำหรับ ตลาดนักเตะตรงนี้นะครับผมแปลว่าจะสุ่มมาเป็นนัดเป็นนัดนะครับ แล้วก็ โหมดออนไลน์ตรงนี้สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับผม ต่อไปเราไปดูไม้ครับกันนะครับผม นี่นะครับผมสนามก็จะแต่งให้สวยๆเลยประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเก้าอี้ก็จะมี เป็นสี แดงๆน้ำตาลเข้มหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีสีเหลืองสลับตรงแถบ นิดหน่อยนะเป็นเหลืองดำนะครับผม โอเคต่อไปเราไปดู ตัวชุดกันนะครับผม นี่นะครับผมชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นรูปดาวตรงหน้าอกนะครับผมมันจะเป็น ทีมออสตาร์อะไรประมาณนี้ปะ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ มาต่อไปเราไปดูกราฟิก gameplay กันเลยนะครับผม เราเอาชุดสีน้ำเงินไปแข่งเลย มาครับผมมาชมเกมกันครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะ ปรับเป็นตัวนี้นะครับผมไปกันต่อ เราเป็นใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับผมบุกจากซ้ายไปขวานะ มาครับผมเทนไปเข้าลูกนี้แล้วก็เสียฟรีคิกเลย เปิดเข้ามาลูกนี้อืมอดิซอนยังรับได้ครับผม เทน ที่เดอะบอย เดอะบอยโยกออกทางซ้ายไปที่มาเซโล มาเซโลจะเล่นกับโมดิแต่ไปพลาดครับผม เอาละครับผมจังหวะนี้โมดิเก็บบอลตรงกลางได้ ให้ไปที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เมสซี่ เมสซี่ไหลขึ้นไปโรนัลโดซัดลูกนี้อือเป็นล้ำหน้าก่อนนะครับผม ดูจังหวะนี้นะครับผมล้ำเยอะหรือเปล่า อือล้ำเยอะเลยครับผม เราได้เพชรบอลกันต่อนะอืมกราฟิก gameplay ก็ถือว่า ไหลลื่นนะแล้วก็ภาพก็คมชัดเลยนะครับผมมาครับผมกองเต้ กองเต้เลิกโยนยาวไปเข้าโรนัลโดอีกแล้วโรนัลโดซัดเลยลูกนี้อือยังเตะเซฟ เป็นลูกเตะมุมครับผม แล้วเล่นสั้นๆครับโรนัลโด โยนเข้าไปติด อือหือ มาเซโล นะครับผมที่รามอสครับผมจากวันนี้ เดอะบอยเดอะบอยเลี้ยงกินแดนเข้าไปแล้วเห็นช่องด้านขวาเปิดตัดเข้าไปเป็นกองเต้อือหือยังหลุดกรอบครับผม ยังจบสกอร์ยากเย็นซะเหลือเกินนะครับผมออสตาร์ของเราวันนี้นะ มาครับผมล่าประตูกันต่อนะ มาเซโล โรนัลโด เอ็มบัปเป้ครับผม เอ็มบัปเป้แทงแล้วเป็นเมสซี่หลุด เมสซี่สายลูกนี้ อือ แต่ยังเก็บได้ครับผม โรนัลโด โรเอ็มบัปเป้เป็นเมสซี่ ขึงกันอยู่นานๆครับผม เดอะบอย อือหือ เอาละครับผม เมสซี่เปิดเข้าไปเลย ยังติดเซฟครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับกราฟิก gameplay นะ ก็จะประมาณนี้นะ เล่นให้ดูครึ่งเดียวแล้วกันนะ เดี๋ยวต่อไปก็ทุกคนรับชมวิธีการดาวน์โหลด mod นี้ได้เลยนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย อ่าโอเคครับทุกคนตรงนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด Dream League Soccer mod นี้กันนะครับผม ก่อนอื่นนะก็ทุกคนโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดมาก่อนนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม ตัวไฟล์ด้วยกันนะ เป็นตัวไฟล์ เอ พี เค Data แล้วก็ โอ บี บี นะครับให้ทุกคนโหลดมาให้ครบทั้ง สาม ไฟล์ก่อนนะครับผม พอโหลดมาครบเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าไปที่แอป ZArchiver นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะ ให้ทุกคนเลื่อนหาตัวไฟล์ เอ พี เค ที่เราโหลดมานะครับผม เออ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ให้ทุกคนจิ้มไปเลยหนึ่งที แล้วก็กดตัวนี้นะครับผม กดไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนกดติดตั้งนะ โอเค พอมาขึ้นแบบนี้ก็กดเสร็จก่อนนะครับผม แล้วก็มาที่ตัว Data นะครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว เอ พี เค เมื่อกี้เลยนะ ให้ทุกคนจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับผมตัวนี้นะ โอเคครับทุกคน พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม ก็ทุกคนเลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะ ไฟล์ที่มันแตกออกไปนะครับผมจะอยู่ด้านบนสุดนะ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดค้างนะครับผม แล้วก็กดคัด กดด้านบนนะครับหนึ่งครั้ง เข้าที่ Android Data นะครับผม แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือได้เลยนะครับผม โอเค พอมันวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกดด้านบนหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับผม แล้วเข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะ รอบนี้ก็มาหาตัวไฟล์ โอ บี บี นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ให้ทุกคนจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับผม โอเคครับทุกคน พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะ ก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดค้าง กดคาดตรงนี้นะครับผม กดด้านบนนะครับหนึ่งครั้ง เข้าที่ Android โอ บี บี นะครับผม แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ โอเคครับทุกคนเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ แล้ว มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผม everybody.